คณะรัฐมนตรีอนุมัติขยายมาตรการช่วยเหลือประชาชนด้านพลังงานทั้งในส่วนของก๊าซและน้ำมันดีเซล โดยมาตรการที่จะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้ให้ขยายออกไปอีก 3 เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2565 ได้แก่การทยอยปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม LPG เดือนละ 15 บาทต่อถัง ขยายระยะเวลาส่วนลดก๊าซ LPG แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางได้ส่วนลดในการซื้อแก๊ส 100 บาทต่อรอบ 3 เดือน และในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้อแก๊ส LPG กับร้านค้าที่ร่วมโครงการอีกเดือนละ 100 บาท นอกจากนี้ก็มีการตรึงราคาก๊าซ NGV อยู่ที่ 15.59 บาทต่อกิโลกรัม และสำหรับแท็กซี่ในโครงการลมหายใจเดียวกันก็สามารถซื้อได้ในราคา 13.62 บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนี้ก็มีการตรึงราคาน้ำมันดีเซล กรณีที่ราคาเกิน 35 บาทต่อลิตร ภาครัฐก็จะอุดหนุนส่วนเพิ่มในอัตรา50%นี่เป็นมาตรการล่าสุดจากคณะรัฐมนตรีในการช่วยเหลือด้านพลังงานแก่พี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาผลกระทบในช่วงนี้ครับ